สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เนาะวันนี้นะคะเอาใจคนชอบโตโยต้านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ <coughs> สภาพดีๆนะคะ ราคาถูกๆนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้เดี๋ยวเราฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 092-338-7788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกที 0899695577 นะคะ และ 082336 092-338-7788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ หรือจะสแกน QR code หรือทักเข้ามาใน ID Line ได้เลยนะคะ SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ และตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเราเนาะอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์กลับบ้านปลอดภัยนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยรถสวยสภาพดีเราคัดมาเกรด A ทุกคัน ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกลับบ้านเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ รีบๆกันเลยนะคะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินบอกเลยเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ อยากผ่อนงวดเท่าไหร่นะคะ อยากหาเงินใช้เงินออกรถเท่าไหร่เนาะอยากดาวน์เท่าไหร่ผ่อนงวดเท่าไหร่เข้ามาหาเราได้เลยของเราคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนาะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยากได้รถแบบไหนรุ่นไหนการกลับบ้านเทศกาลสงกรานต์นี้ ก็ทักเข้ามาหาเราได้เลยค่ะ เราไม่รอช้ากันเลยเนาะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner เนาะตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 cc ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นตัว E เนาะ ตัวนี้เป็นปี 2015 ค่ะ ปี 2015 นะคะ สีสวยมากค่ะ สีสภาพเดิมๆ อะไหล่แท้โรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ สีสวยสีเดิมสีสดโรงงานเลย เรารับประกันเลยค่ะ รถเราคัดมาเกรด A ทุกคันจริงๆนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 cc ค่ะ ตัว E p r e n e r นะคะ ตัวนี้ปี 2015 ค่ะ ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะ 599,900 บาทค่ะ ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ รถฟรีดาวน์เนาะอยากผ่อนยาวๆสบายๆนะคะ ก็ลองทักเข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ราคา 559,900 บาทนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าเนาะภายในสวยมากค่ะ กระจก ตัวนี้บอกเลยกระจกปรับไฟฟ้าด้วยพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ตัวนี้ ผ่อนปียาวๆสบายๆกันไปได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าอย่างดีนะคะ เหมือนไม่ผ่านการใช้งานเลยสำหรับ Toyota Revo คันนี้ไม่วิ่งมาได้แค่ 40,000 กว่ากิโลเองนะคะ ไม่วิ่งมาได้แค่ 43,000 กว่ากิโลเมตรค่ะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ปี 2015 ราคา 559,900 บาท 559,900 บาทค่ะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ 559,900 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแคปรูปแคปหน้าจอมาได้เลย ไม่วิ่งมาน้อยมากคันนี้เหมือนได้รถใหม่กันไปเลยทีเดียวนะคะ สภาพดีมากสภาพดีเยี่ยมเหมือนได้รถใหม่เลย แต่บอกเลยราคาเราขายพิเศษสุดๆ จริงๆ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ จัด เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ เอารถกลับบ้านได้สบายๆกันเลยผ่อน 6 ปี 7 ปีกันไปได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แคปรูปมาได้เลยค่ะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยนะคะ คันที่ 2 วันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo ค่ะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะคะ เพิ่มมานิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูค่ะ บอกเลยสวยมากคุ้มค่าสุดๆสำหรับ Toyota Vigo คันนี้ 4 ประตู Prerunner นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนหากระบะ 4 ประตูออโต้นะคะ ตัวนี้สภาพดี มากคันเลยรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา สำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ บอกเลยรถสวยมากๆค่ะ ยางก็ใหม่ด้วยนะคะ ยางใหม่มากค่ะ สำหรับ Toyota Vigo คันนี้ราคา 569,900 บาท 569,900 บาทค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 cc เกียร์ออโต้ปี 13 ปี 2013 นะคะ ปี 2013 ค่ะ บอกเลยสวยมากๆค่ะ คุ้มค่าสุดๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ยางปีใหม่มาก ยางปี 17 ด้วยนะคะ ยางยังสภาพดีๆอยู่เลยนะคะ สำหรับภายในรถนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยมาก ไม่วิ่ง ตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะสำหรับ Toyota Vigo ตัวนี้ราคา 569,900 บาท 569,900 บาท ผ่อน 6 ปี 7 ปีก็ว่ากันไปเนาะ ผ่อนได้เลยนะคะ ออกดาวน้อยผ่อนสบายๆค่ะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลย เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 092-338-7788 และ 856617779 ค่ะ มองหารถบ้านสวยๆ สภาพดีๆนะคะ ราคาถูกๆค่ะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เรารับประกันคุณภาพทุกคันเราคัดมาเกรด A จากช่างผู้ชำนาญงานกันเลยทีเดียวนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้ เอารถกลับบ้านกันไปได้เลยนะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยค่ะ สำหรับคันที่ 3 นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo เหมือนกันนะคะ วันนี้เอาใจคนชอบ Toyota นิดนึงเนาะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner เหมือนกัน เครื่องยนต์ 5 cc ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 2012 ตัวนี้ราคา 439,900 บาท 439,900 บาทค่ะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้ ตัวนี้บอกเลยสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 cc ค่ะ ปี 2012 ราคา 439,900 บาท 439,000 ออกรถ 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท แต่ว่าลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่อยาก ออกจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้ 4 ประตูด้วยนะคะ ได้ 4 ประตูกันไปเลยนะคะ ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 นะคะ โทรเข้ามาได้เลย หรือจะสแกน QR code หรือทัก ID Line ของเราได้เลย สินชัย 2 นะคะ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยเนาะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีครีมอย่างดีภายในสวยมากสะอาดสะอ้านเบาะยังใหม่ ๆ อยู่เลย แอร์วิทยุเครื่องเสียงพร้อมใช้งานค่ะ เรารับประกันคุณภาพได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะรถ 3 คันนี้เนาะที่เมย์เอามารีวิวให้ดูนะคะ Toyota 3 คันนี้ก็สามารถแคปรูปแคปหน้าจอได้เลย โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 ค่ะ ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราอย่าลืมแอดนำหน้านะคะ สินชัยตามด้วยเลข 2 เนาะหรือจะสแกน QR code ได้เลย หรือฝากเบอร์เข้ามาทาง inbox เมนเข้ามาได้เลยนะคะ หารถอะไรช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์เลยนะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกได้เลยนะคะ ก็ออกได้สามารถโทรเข้ามาได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดจะเข้ามาหาเราก็สามารถสแกน QR code หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปให้ เดี๋ยวแอดมินแชร์ location ไปให้นะคะ รับรองมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวังแน่นอน มีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เรามีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีราคาถูกค่ะเรารับประกันได้เลยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทันหรือฟังไม่ทันสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีราคาถูกค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ